สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บ้านอยู่ครับ สิหาแนวกินเช้าก่อน กินงายก่อน สิเก็บผักขี้เหล็กมาแกงครับนะ แล้วจั่งสิออกไปสวน เดี๋ยวอุปกรณ์ดักปลาไปลงพร้อมมื้อนี้ อุปกรณ์มีอย่างนั้นเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันครับ เอามีดก่อน นี่ลงครับ บ่ได้เอาลงนะ หลังนี้ หลังนี้สั้นๆ ครับ เอาลงหลังที่ประจับนี้นั้นยาวกว่านี้ มะม่วง หางมดแดงยังอยู่ อันนี้เป็นจั่นครับ เก็บไว้ 2-3 ปีแล้วบ่ได้ลงน้ำเลย แต่สิซ่อมลงไปใส่ลง จั่น เก็บผักขี้เหล็กก่อน ยอดผักขี้เหล็ก อยู่หลังบ้าน ต้นนี้ก็พอได้อยู่ ยอดอ่อนๆ ถือมีดมานำ ซื้อบ่ได้ตัด ต้นนี้เด็ดเอาเบิ่งก่อน เบิ่งต้นไม้ พาป่าไผ่ไปเบิ่งก่อนครับ ไผ่ผมปลูกไว้ริมรั้ว กอนี้เป็นซางมนครับ กอนี้เป็นปักกิ่ง แถวนี้ปักกิ่ง แถวนี้ซางมน เป็นหน้าแล้งก็ใบมันหล่น โอ้ สิได้มาเอาใบมันออกก่อนนะ ใบมันหนาแล้ว กอนี้ใหญ่ครับ ปักกิ่งกอนี้ใหญ่ นี่ต้นหนึ่ง มีดปาดเอาต้นนี้ ไง ปาดเอา กำลังอ่อน แต่ว่าถืกฝนไปแล้ว มื้อก่อนนั้นสิเป็นไดบุ รสชาติสิเปลี่ยนบุ ขี้เหล็กถืกฝนแล้วรสชาติมันสิเปลี่ยนไปว่าซั่นครับ แต่ว่าคิดยากก็เลยเอามาแกงมื้อนี้ เอาแต่ยอดอ่อนมัน ได้หลาย ขวนกรุบเลย <laughs> จี่หนัง จี่หนังเค็ม จี่หนังเค็มก็หนังเค็ม หนังควาย มาทุบบัดนี้ ไม้ทุบเลยล่ะ ไม้ทุบไว้เด้อ บ่ใส่นี่ก็บ่แซ่บครับ แกงขี้เหล็กอะ ขาดตัวนี้ไปก็บ่แซ่บ สำเนียงไทเลยบ้านนาดอกไม้นี่บ่แม่นบ่สุภาพเด้อครับ <laughs> ถ้าผู้ฟังว่ามันออกเสียงบ่สุภาพ ขอโทษขออภัย ออกเสียงแบบนี้แต่ใดมาใด หนังขวย เอิ้นขวย มีเลี้ยงขวยเลี้ยงงัว มีควายมีงัว ภาษาถิ่น เป็นภาษาไทย ภาษากลางเพิ่นเอาสระอามาใส่หลังวอแหวน เป็นเสียงคอควายควบกับวอแหวน ควาย ควาย แต่ของภาษาอีสาน ไขวก็คือหมายถึงว่าตัวควายนะครับ ควายไถนานี่แหละ ถ้าหมายถึงอวัยวะเพศชายนั้นสิออกเสียงเป็นสระโอ คอควายยอยักษ์ <laughs> ออกแนวนั้น ก็สิเอาขี้เหล็กใส่ก่อน เอาแต่อ่อนๆ โอ้ เป็นเพี้ย เพี้ยบ่เพี้ยขมคือเพี้ยขวยเด้อครับเนี่ย เพี้ยอันตัวนี้ เพี้ยหมด มาต้มก่อน ต้มจักชั่วโมงหนึ่ง ได้กินใจเย็น แกงขี้เหล็กอะ มีเด็กน้อยกินนำก็ต้มโดนกว่าหั่น มันสิขมอยู่ จักชั่วโมงหนึ่งสิขม แต่ว่ารุ่นนี้เรากินขมแล้วจักหน่อย ที่แซ่บอีหลีผมมักมันอ่อนกว่านี้ครับ เด็ดออกมาบ่ได้แต่งยากเลย ต้มเลย จืดง่าย แกงขี้เหล็กก็บ่มีสูตรตายตัวแล้วครับ ผมก็แกงเฮ็ดตามที่เคยกินแล้วก็แซ่บแล้วก็เฮ็ดต่อมาเรื่อยๆ ผู้อื่นมากินนำก็ว่าแซ่บอยู่เด้ล่ะ <laughs> เครื่องปรุงมันสิเป็น ผมสิเผา <coughs> ตะไคร้เผา ข่าเผา มะพริกก็เผา ให้มันหอม เอาหัวหอมมาเผาอีก เผาเตาถ่านนี่แหละ ค่อยใส่ ค่อยหอมๆ มีกลิ่นหอมของตะไคร้ ของหัวหอม ที่มันถืกไฟนะครับ ข่า หัวข่าอ่อน เครื่องก็บ่มีหยังหลายแล้ว แต่ถ้าถึงฤดูมันบ่แซ่บ ปรุงเดี๋ยวก็บ่แซ่บครับ อันนี้ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติสิเปลี่ยนบ่ มันถืกฝนตัวนี้ ถ้าเข้ายามฝนแล้วบ่ค่อยกิน มันบ่แซ่บ บ่แซ่บคือยามแล้ง หมดแล้ว ต้มพร้อมกันกับหนังนี่เลย เปลี่ยนถ่านจักสองชุด ประมาณชั่วโมงนึง เฮ็ดสวนครัวมันก่อนว่ามื้อนะ สิถอนซุมนี้ออกครับ ซุมแก่ๆ นี่ถอนไปโยนลงสระ แล้วก็สิหว่านใหม่ ไปโยนลงสระให้ปลากิน ผักชียังอยู่ ผักชี ผักอีตู่ โหระพาก็ยัง ผักกาดนี่ออก เครือๆ เอาไว้ เขี่ยต้นมาก็บ่เอา เขี่ยต้นมา เอาไปโยนลงสระก่อนวะครับนะ เอาพรวนดินก่อนครับ พรวนดินใหม่ก่อน เอาเฟืองคลุม คลุม คลุมไว้ ผักที่สิหว่านครับ ผักกระจ้อนขาว ผักกวางตุ้ง ผักกาดสร้อย หรือผักกาดหินนะครับ ก็ผักชี เอาลงส่ำนี้ก่อน กระจ้อนขาว อันนี้ กาดสร้อย กาดหินครับนะ กับป่นกับลาบ แซ่บ เดี๋ยวบ่เห็นหรอก <laughs> ว่าเม็ดมันน้อย เสียงโรงเรียนเพิ่นจัดกิจกรรมลูกเสือครับมื้อนี้ ครูแพมเอนเตอร์เทนเด็กน้อยอยู่ ลูกเสือสำรองที่เดินทางไกลแล้วก็มาจัดกิจกรรมอยู่โรงเรียน กาดขาวแล้วกันนะ อันก่อนบ่แม่น เกิดให้มันใหญ่กับนี้เลย บ่ได้เอาไปบงครับ สูตรนี้ เกิดใหญ่กับนี้ เด็ดกินกับนี้เลย เอาผักชีจากครึ่งหนึ่ง เอา นี่ก็กินบ่ทัน วางไว้นี่ก่อน หดน้ำ ยองยานางไว้ก่อนครับ ยองยานางอีกใส่แกงขี้เหล็ก นี่ก็เติมถ่านเข้าไปแล้ว <laughs> จืดแล้วเป็นไง งานประเภทยอง สิเริ่มแกงเลยครับบัดนี้ แกงก่อน เอาหนังเค็มมาหั่นก่อน ใส่น้ำยานางไป ขี้เหล็กบ่หลาย อีกถ้วยหนึ่งเนี่ย สู้แข้วได้จักหน่อย ขาดตัวนี้ไปแล้วเลย แกงขี้เหล็กครับผม แกงใส่ขางัวก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง มันมันครับ บางทีมันมัน พวกหมูพวกนั้นมันมัน อันนี้มันบ่มัน แต่หนังแห้ง เคี่ยวขาดบ่เนาะบัดนี้ ตะไคร้ พริก หั่นก่อนลงก่อน ข่า ขูดเอาเปลือก <coughs> ไฟไหม้ออกจักหน่อย บ่ต้องละเอียดละออหลาย ตรงนี้ก็ได้ ข่าน้อย บ่หัวข่าใหญ่ บ่ได้ขุดข่าใหญ่ ที่หัวอ่อนๆ หอม นี่ถอนใหม่ๆ ถอนมาจากแปลงเลยนะ หัวน้อยๆ เบิ่งขั้นตอนคือสกปรก <laughs> มือดำเบิด แต่ว่ากินแบบนี้ครับ <laughs> แกงขี้เหล็ก เห็นเฮ็ดประกวดเขาอยู่ที่เลยเขาพุ้นแล้วนะ ดำได้ ค้านไปล้างได้ เห็นเด้ เดี๋ยวไปล้าง เที่ยวมาเฮ็ดอยู่นี่ บ่แล้วเป็นแล้ว ให้หิวข้าวแล้วบัดนี้ ปอกเปลือกออก สดเป็นหัวเป็นหัวไปเลยครับอันนี้ กินกระเทียมก็ดี มีประโยชน์ต่อร่างกาย เตรียมปลาร้าครับบัดนี้ ปลาร้าใส่แกง ใส่หนักๆ เลยปลาร้าครับ ใส่อีกครั้งที่สอง เกลือ น้ำปลา วัดความเค็มเบิ่งก่อนครับ สิเค็มปานใด เติมน้ำปลาอีกอยู่ ผักหอม ผักข่ามันยังบ่ทันป่ง ได้น้อยเดียว ใส่ผักหอม ใส่ผงชูรส ใส่ผักหอมก็เสร็จแล้วนะครับนะ ปิดเลย เสร็จแล้ว